ตลอดไปขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับนะครับ นะครับสองหมู่ไปแล้วนะครับเรายังมีหมู่หนึ่งที่มาจากบ่อแก้วนะครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่วานิชนะครับ สกิดด้วยนะครับ กำลังคุยโทรศัพท์นะครับพอดีเมียโทรมานะ กิ๊กโอ้ไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะครับสิ่งที่พูดนี้พูดเล่นๆนะครับเพื่อให้มีความสนุกสนาน นะครับเดี๋ยวให้ทางท่านผู้ใหญ่วันนี้ได้รับหน้าที่หลายเรื่องหลายราวเหลือเกินนะครับเป็น ผู้นำพาอาราธนาศีลนะครับเป็น นะครับเป็นคนมาตั้งเต็นท์นะครับ <laughs> นะครับขอบคุณครับเปิดแล้วมั้งครับบอกหาบุคคล ฮัลโหลฮัลโหล
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมผู้ใหญ่วานิชเรียกกันหาผู้ใหญ่บ้านบ้านสรศรีหมู่ที่8ครับ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับตื่นเต้นเหมือนเดิมครับปกติเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับวันนี้รับเกียรติเป็นนายกจำเป็นครับความรู้ความสามารถอาจจะไม่เท่าไหร่ครับมีนิดหน่อยครับแค่พูดว่า วันนี้ก็พาทีมงานแม่บ้านมาร่วมนะครับวันนี้พาทีมงานแม่บ้านมาร่วมวันเกิดลุงพลป้าแตนครับ เจ้าของวันเกิดไปไหนแล้วครับ อ๋อครับเมื่อสักครู่พระครูโทรมาจากทำโรงทานด้วยพรุ่งนี้บ้านสรศรีหมู่8เรามีงานบุญนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ครับพรุ่งนี้มีงานบุญทอดต้นทอดเทียนพรรษาครับพรุ่งนี้พระครู บอกครับเชิญทางนาฬิกาเชิญแล้วครับยังไงก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปร่วมงานด้วยครับพรุ่งนี้ครับตั้งแต่เช้าครับถึงเที่ยง ได้ครับได้ยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลยครับ ผมในนามผู้นำหมู่บ้านบ้านสรศรีก็ขออำนวยพรให้ลุงพลและครอบครัวนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองและขอให้ FC ทุกคนทุกท่านรักลุงพลป้าแตนไปนานๆนะครับ ให้หายก็ให้โศกเร็วพลันครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ สาธุครับ
นะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับทั้งสามหมู่นะครับที่ ได้อวยพรนะครับวันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันเกิดนะครับก็ ดีใจนะครับที่เห็น นะครับงานนี้มัน
ผ่าน
ครับผ่านพ้นไปได้เนาะ นะครับก็ ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมที่เราจะร่วมทำเมื่อกี้ผู้ใหญ่ขอลงทานมาใช่ไหม
ครับ เหรอครับ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงเนาะ เดี๋ยวเราทำลงทานก๋วยเตี๋ยวไปนะครับ
ครับได้ครับ
ก็ ที่วังปู่เราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงด้วยนะครับมีข้าวกล่องอีก200กล่อง นะครับไอติมอีก
วันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับกินก๋วยเตี๋ยวกันให้หมดกินข้าวกล่องให้หมดนะครับ 200 กล่องก๋วยเตี๋ยวอีก100
ครับ
ถ้วย
ครับ ก็ ถ้ามาที่นี่นะครับก็จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือ
ฝนก็ตกไอศครีมก็มาถึงแล้วนะครับนั้นไอศครีม2 ถัง
กินให้แข็งไปเลยนะ
น้ำแข็งใสก็มี
ใครที่ไม่แข็งก็กินให้แข็งไปเลยเนาะ
ก็วันนี้เนี่ยหลังจากพระท่านเบิกเนตรเสร็จแล้วเราก็จะมีลำเบิกเนตรของน้องของอาจารย์
ครับ ครับ จาก ราชมงคลคลองหก
ใช่ สองท่านก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยนางรำอีก3ชุดนะคะสำหรับการเบิกเนตรพระนะคะแล้วก็จะมีการรำโขนที่ต่ออีก
ครับ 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 ครับ
3ชุดนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากดูอยากชมก็ เดี๋ยวรอชมกันได้ร่วมงานกันได้นะคะคือเราก็ตื่นเต้นนะเมื่อวานเนี้ยน้อง
ครับ
เขาซ้อมแล้วแบบอ่อนช้อยสวยงามในชุดธรรมดาแต่วันนี้เขาจะมาเต็มเลยนะ
วันนี้ไม่อยากให้ใครไปไหนเลยนะครับอยากให้อยู่นี่กันทั้งวัน นะครับ หิวบอกนะครับ
ไม่ใช่หิวก็เดินเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
หิวข้าก็บอกนะครับเดี๋ยวให้ไปตรงโน้นนะครับมีโรงครัวเราอยู่ตรงโน้นเลยนะครับวันนี้เลี้ยงกันทั้งวันนะครับวันนี้
เดี๋ยวไอ้ทุกคนอวยพรวันเกิดลุงแล้วใช่ไหม
ครับ
วันนี้ป้าก็จะอวยพรวันเกิดลุง
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
ก็ วันนี้ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณยูทูบเบอร์แล้วก็ แม่บ้านจากกกอกแล้วก็สวทุกท่านนะคะที่ร่วมกันตื่นแต่เช้าเลยตีหนึ่งตีสองเลยช่วยกันทำอาหารนะคะแล้วก็จริงๆเราก็เตรียมการมาทุกอย่างคือไว้หมดแต่ทีเนี้ยด้วยความที่พระพิรุณ ท่านก็เลยพรมน้ำมนต์ให้ตั้งแต่ดึกเลยนะคะก็จนพระท่าน
ให้สับปานด้วย ไอติมไว้ก่อนรอก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงฝนตกอยู่
เริ่มฉันข้าวแล้วก็
ให้แดดออกเดี๋ยวเลี้ยงตอนแดดออก
วันนี้ ก็มีความชุ่มเย็นลุงต้องบอกว่าวันนี้มีความชุ่มเย็นนะจากที่มันร้อนๆอยู่วันนี้มันจะเย็นเป็นต้นไปนะคะฝนตกหลังมาเป็นล้านล้านเม็ด
ฮะ
ล้านล้านหยดของเม็ดฝนนั่นคือเม็ดเงินเม็ดทอง นะต้องแบบนี้เลยแล้วก็ วันนี้ได้ทำบุญในวันเกิดด้วยถวายสังฆทานถวายพระไตรขอบคุณแม่วันธนาที่เป็นต้นบุญในครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณแม่นกน้อยขอบคุณแม่อัมพร เขาก็จบไม่หลงใช่ไหม แล้วก็คนเหนียวนึ่ง
ก็เป็น แม่อภรแท้ถึง
ใช่
คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับแล้วก็คุณแม่วัฒนาแววงามคุณพ่ออนุวัฒน์แววงามนะครับที่เดินทางมาด้วย นะครับซึ่ง เห็นสลักที่ฐานพระพุทธรูปนะครับแล้วก็ คุณเหนียวนึ่งนะครับก็ทีมงานพี่อิสระนะครับ FC ที่เดินทางด้วยรถตู้นะครับตั้งแต่เมื่อคืน นะ ทราบว่าเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้พักผ่อนกันเนาะ
ยังไม่ได้อวยพรเสร็จเลย ก็ ต่อ ขอให้มีความสุขขอให้เป็นสามีที่ดีขอให้เป็นพ่อที่ดี เป็นอะไรอีก อ๋อ สาธุ นะขอให้เป็นที่รักของ FC และยูทูบเบอร์ทุกคน ขอให้ลุงทำตัวเป็นคนดีของสังคม
ครับ ครับ
ไม่ว่าใครจะมองในมุมลบอะไรก็ตาม จะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวของเราทำถ้าเรามัวแต่สนใจคำพูดของคน
ครับ ครับ
ชีวิตนี้เราคงไม่เจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลุงมีสติ
ครับ
รักลูกรักเมียเมียจะนำพาทุกอย่างไปทางที่ดีสาธุ
ครับ โอ้เน้นมากเลยครับรักลูกรักเมีย นะครับแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะครับช่วงต่อไปนี้มีใคร จะมอบอะไรนะครับให้กับลุงนะครับในวันเกิดวันนี้นะครับเห็น เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวท่านนายกจะบอกบุญก่อนนะครับ
ก็เราเองไหนๆก็มาทำบุญ จะแจ้งบุญ
กระเช้ามาได้เลยครับ
ครับเนื่องจากหมู่ 5 หมู่ 6 จำปาดงนะครับก็จะทำงานครบรอบ
ครับ
วัน คล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่ทองเขมจาโรในวันที่ 5 กันยา ครับซึ่งเมื่อคืนพระเดชพระคุณพระยาธิธาจารย์ก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และกำหนดวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ครับทำบุญครบรอบปู่ฟอง FC ทุกท่านใครจะร่วมทำบุญ ก็ติดต่อทางท่านผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ คุณวิเศษผู้ใหญ่วิศักดิ์คุณมีในวันที่ 5 วันที่ 5 นะครับเราทำเป็นประเพณีของชาวตำบลกุดคำของเราเลย นะครับ ก็อยากให้
ครับในวันที่5
วันที่ 5 กันยา
ครับ
ครับยังนานอยู่ นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ร่วมทำบุญร่วมกัน FC